วัน จันทร์ที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2564 ครับผมครับนะ สวัสดี ปีใหม่ไทยครับผมนะเนื่องในวันสงกรานต์ครับผมนะพ.ศ. 2564 นะ2564ครับผมวันนี้ครับผมนะวันนี้เรามาคุยเรื่อง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมนะ การ นะซื้อลอตเตอรี่นะหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือแทงหวยใต้ดิน นะทั้งในและต่างประเทศก็ดีนะ ทุกคนก็ มีความหวังกันทุกคนนะ การเสี่ยงโชคหรือลอตเตอรี่หรือว่าการแทงหวยใต้ดินก็ต้องใช้เงินกับผมตรงนี้ นะ ท่านเป็นไหมคือท่านถูกลอตเตอรี่เนี่ย งวดหนึ่ง หรือแทงหวยใต้ดินถูกเนี่ย เริ่มต้นที่20 บาท40 บาท50 บาท100 บาท200 บาท300 500 พันเนี่ย ถูกกันงวด2งวด3งวดติดเนี่ย ท่านก็มีกำลังใจตอนนี้กับผมนะ มีความมั่นใจกับผมในการซื้อครั้งต่อไปตรงนี้ คือถ้าท่านแทง20 บาทก็ได้ประมาณ 1,200 บาท 1,300 บาทตรงนี้คือมันน้อยครับตรงนี้ ครับผมนะถ้าท่านแทง1,000เนี่ย ถูกได้เท่าไหร่นะ 60,000 65,000 70,000 ตรงนี้ บางที่บางเจ้าก็แถมให้120อีก คือแทงพันคุณจ่าย700 800นะบางที่เจ้ามือเขาให้เนี่ย หัก 20% ก็แทงจ่ายก็ประมาณ800แทงพันนะจ่าย800บางเจ้าจ่ายแค่700เนี่ยถ้าขาประจำไม่มีแต่มันน้อย นะ ก็ได้ประมาณ 60,000 70,000 คิดว่าท่านมีทุนไหม ครับผมนะครั้งหน้าไปท่านแทงพัน 2,000พอไม่ได้แทงที 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 หมื่นนี่มันก็หมดเร็ว ถ้าได้ 60,000 70,000 เงินก็หมดเลย ไม่กี่งวดก็หมดถ้าคุณไม่ถูกเลยตรงนี้ คือเลขนั้นต้องเลขเด็ดจริงๆอ่ะ เลขแม่นจริงๆตรงนี้กับผมจริงไหมครับ นี่แทงถึงหวยใต้ดินนะครับผมนะ หรือซื้อลอตเตอรี่ ของผู้ที่เราคาดหวังอะไรไม่ได้ผมนะ การที่คาดหวังเราคาดหวังจะถูกวันที่1ที่2หรือจะถูกหวยใต้ดินเยอะๆแทงทีเป็นพันหลายพัน 2,000 3,000 5,000 หมื่นนึงเนี่ย คือ 99% นะไม่ถูกอ่ะ หวยนั้นเจ๋งจริงๆอ่ะ เจ้ามือก็อั้นอีกอ่ะจ่ายครึ่งเดียวมั้งไม่รับแทงมั้งหลายเหตุผล คนรู้จักข้าพเจ้าในแทงไปถูกตั้ง 200,000 300,000 คือเจ้ามือไม่จ่ายเบี้ยวอ่ะคน นะเจ้ามือไม่จ่าย มีปัญหาผู้หญิงรู้จักกันเนี่ย ถูกตั้ง 200,000 ไม่จ่ายเงินทุกวันนี้ยังไม่ได้เลยสักบาทถึง ก็มีปัญหาเจ้ามืออีกกับผมนะแหมมันไม่ใช่อะไรได้มาง่ายๆกับผมตรงนี้ มันลำบากมากตรงนี้ผมเขาไม่มีเงินตรงนี้เขาก็ลำบากอยู่ เขาขายลอตเตอรี่ตอนนี้ก็ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วขายลอตเตอรี่อาชีพเสริม นะ200,000ไม่ได้เงินตรงนี้ เล่าให้ข้าพเจ้าฟังนี้ก็ข้าพเจ้าก็พูดไม่ออกเหมือนกัน คือมันเอาแน่อะไรไม่ได้ผมนะบางทีบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เงินอ่ะมันมีปัญหาตรงนี้เยอะมากครับท่านตรงนี้ นะไอ้บอกอาจารย์นั้นแม่นอาจารย์นี้แม่นคนนั้นให้แม่นคนนี้ให้แม่นก็ถูกงวด2งวด3งวดนะเจ้ามือก็ไปกินหมดอีก นะเจ้ามือไปกินหมดเจ้ามือมันจะรวยได้ไงส่วนใหญ่ก็ผู้มีอิทธิพลทั้งนั้นก็รู้อยู่ นะผู้มีอิทธิพลทั้งนั้นข้าราชการทั้งนั้น เจ้ามือรับแทงเนี่ย นะข้าพเจ้ารู้ก็พอรู้จักแถวนี้ก็คือผู้มีอิทธิพลทั้งนั้นนะผมตรงนี้ นะ การเสี่ยงโชคเราจะไปคาดหวังอะไรไม่ได้ผมนะ นี่ครับผมเนี่ยสมมุติอย่างงวดนี้ ออกวันที่16 เมษายน 2564อันนี้1 เมษายน 2560เป็นเรื่องสมมุติเราดูเนี่ย ผมนะมันต้องใช้เงินกับผมนะมุ่งหาลาภแต่ฝืดเคืองเรื่องทรัพย์สินเนี่ย ข้าพเจ้าไป เสี่ยงเต็มทีเนี่ย องค์หลวงพ่อโตผมนะหลวงพ่อโตเนี่ย ท่านก็ให้มาแม่นเลย นะตอนก่อนข้าพเจ้าไปหวังกับโชคลาภมันไม่ถูกเลยครับผมนะ มุ่งหาลาภแต่ฝืดเคืองเรื่องทรัพย์สินตรงนี้มันยากเราไม่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเราไม่รู้เลขงวดหน้าจะออกอะไร16 เมษายนนะท่านรู้ไหม16 เมษายน 2564เงี้ยวันที่1 6ตัวเนี่ยออกเลขอะไรบ้าง ครับผมนะถ้าสมมติใบนี้ข้าซื้อมา15ใบเนี่ยออกงวดสมมติเป็นงวด16 เมษายน 2564วันนี้ข้าถูก90 ล้านเนี่ย นะสมมติอะงวด16 เมษายน 2564เนี่ยสมมติเนี่ย15ใบเนี่ย90 ล้านข้าพเจ้าถูกข้าพเจ้าเอาเงินไปทำอะไร ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนแล้วไปขึ้นกองสลากก็ฝากธนาคารไว้เนี่ย ฝากเงินไว้ประมาณ60 ล้านพอไอ้เหลือนั่นก็แบ่งให้พี่น้องไปคนละ นะ30 ล้านแบ่งคนละ5 ล้านแล้วกันให้พ่อแม่ด้วยเลยด้วยเป็น6 คน6 5 30ก็พอดี60 ล้านนะครับข้าพเจ้าไปลงทุนนะ ฝากธนาคารลงทุนซื้อสลากออมสินตั้ง5 ล้านสลากธกส5 ล้าน โอเคนะครับแล้วก็ไปหล่อพระพุทธรูปทำบุญเนี่ย ก็เรารู้นี่เราเข้าใจพอเข้าใจว่านะพอมีความรู้ภูมิความรู้อยู่นะข้าพเจ้าชาติก่อนทำบุญไว้ ทำบุญอะไรบอกคุณทำบุญอะไร คุณถึงถูกลอตเตอรี่วันที่1ตั้ง15ใบ90 ล้านเป็นเงินสดๆเนี่ย คุณทำบุญอะไรไว้บอกทำบุญคุณพูดได้คุณทำบุญทำบุญอะไร ข้าพเจ้าหล่อพระพุทธรูปหล่อพระธานอะไรหลวงพ่ออะไรพระพุทธอะไร องค์พ่อพุทธหิงข้าพเจ้าองค์พระแก้วมรกตองค์พ่อองค์ดำองค์พ่อบ้านแหลมองค์พ่อโสธรพ่อระขิงองค์พ่อเพชรพิจิตรองค์พ่อวัชสงคราม องค์พ่อปางนาคปกองค์พ่อพุทธโคดมองค์พ่อศรีสันเพชร นะองค์พ่อพระศาสดาพ่อศีรษะคนดีองค์พ่อพระยุไลเราก็เลือกเอาเนี่ย ที่เอ่ยมาทุกพระองค์เนี่ยพอองค์พ่อดำน้องสาวพ่อเฮงวัมน้อยนะ องค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมศรีพ่อเงินวัดดอนเจหอมเนี่ย คือพระพุทธประธานที่ข้าพเจ้าเอ่ยมาทุกพระองค์นี่เป็นพระพุทธชั้นสูง คือท่านหล่อพระองค์ไหนพระพุทธประธานองค์ไหนก็ได้บุญเท่ากันหมด ครับผมนะ แล้วหล่อเนื้ออะไรก็เนื้อทองเหลืองเนื้อทองสำริดหรือเนื้อเงิน ในการหล่อพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าก็ซื้อทองไว้บาท2 บาท3 บาท5 บาทไปเป็นมวลสารหล่อด้วยคือไปหย่อนเบ้าด้วยตัวเองตรงนี้ครับผมนะ โอเคนะชัดเจนนะครับหล่อที่ไหนก็ลองหล่อพุทธรังสีวัดไร่ขิงนี่ครับผมนะที่หล่อวัดไร่ขิงมา5 ปีครับผมนะหล่อที่วัดไร่ขิงมา5 ปีองค์หลวงพ่อขิงจำลอง32 นิ้วเนี่ย ตอนนี้องค์ละ180,000ครับผมที่วัดตอนก่อนแล้วหยุดพักตอนนี้โควิดมาเนี่ย คือข้าพเจ้ามีลองหล่อไว้เสร็จสับหมดเลยหรือหล่อที่ลองหล่อก็ได้วัดในวัดหนึ่งก็ได้ นะลืมหล่อองค์พ่อองค์ที่ไหว้หลวงพ่อพุทธโชติ พุทธโชติที่สมุทรสาครเนี่ยหล่อองค์นี้องค์ครับผมหล่อประมาณสักกี่องค์ดีอะท่าน องค์ใหญ่59นี้ก็องค์เป็นล้านหรือหลายแสนตรงนี้ต้องเช็คราคาดูก่อน32 นิ้ว 180,000นะหล่อพระแก้วมรกตก่อนพ่อพุทธหิงข้าพเจ้าก่อนบรรจุองค์ใหญ่ไว้นะ องค์นี้อาจจะหลายล้านเพราะหล่อองค์ใหญ่เลยเป็นไว้วิหารหรือในโบสถ์ผมนะ หลวงพ่อพุทธดมเนี่ย นะผมนะ3 องค์แล้ว หล่อพ่อพุทธหิงครับผมมิ่งมหาคนธรรมชัยสุขดุสิตองค์พระแก้วมรกตพ่อพุทธดม3 องค์แล้ว องค์พ่อพุทธหิงเนี่ยหล่อองค์ใหญ่อาจจะ99 นิ้วองค์หลายล้านมาก3 ล้านขึ้นไป เอาตีนก็ไป5 ล้าน6 ล้านก็ได้เอาตรงนี้ผมมาเหลือประมาณเท่าไหร่54 ล้าน ซื้อธกสอีก ออมสินอีก10 ล้านก็เหลือประมาณตีไป5 ล้านก็เหลือ ประมาณเท่าไหร่นะ45 ล้าน จาก60 ล้านหรือ45 ล้านก็ไม่เป็นไร ฝากธนาคารซื้อที่ไว้สัก5 ล้าน10 ล้านนะบ้านนี้ที่ข้าพเจ้าพูดตรงนี้เอาแค่นี้แหละ นะสร้างเสร็จรอเสร็จก็ฉลองหมดวัดครับผมนะไหว้ หมูเห็ดเป็ดไก่ผลไม้ของมงคลไหว้พระพุทธที่ข้าพเจ้าสร้างไว้ นะพระพุทธที่โบสถ์แล้วนะไหว้พระพุทธด้วยแล้วก็เลี้ยงพระสงฆ์ด้วยแม่ชีก็เลี้ยงเณรก็เลี้ยงหมดคนก็เลี้ยง นะแล้วก็จ้างซุ้มอาหารมาเลยร้านก๋วยเตี๋ยวมาให้เรียบร้อย ขนมก็ขนมนะ เราเลี้ยงไม่อั้นอยู่แล้วตรงนี้ ทำบุญด้วยอะไรด้วยเลี้ยงคนด้วย อะไรก็ว่าทำทานเลยนะอันนี้ทำบุญนะฮะ เลี้ยงพระสงฆ์สามเณรนี่ถวายข้าวพระพุทธที่วัดด้วยอะไรด้วยบวงสรวงด้วยครับเจ้าทำมา ทำพิธีไหว้ด้วยอะไรด้วยหมูเห็ดเป็ดไก่ไหว้บวงสรวงเลยครับผมนะเนี่ยชัดเจนนะครับตรงนี้เราจะทำบุญเนี่ยข้าพเจ้าพูด ชัดเจน 80-90% แล้วตรงนี้นะ เงินตรงนี้เราบริหารจัดการให้ดีเรามีสติครับผมนะเราฝากธนาคารไว้ซื้อ สลากธกสไว้สลากออมสินไว้อย่างละ5 ล้านนะก็10 ล้านแล้ว คือทำบุญทางโลกทางธรรมว่าผมนะ นะเราก็ทำเต็มที่ก็เลี้ยงเด็กนักเรียนเนี่ยข้าพเจ้าก็ไม่มีจะกินยากจนมาก่อนก็ต้องเลี้ยงตรงนี้ นะครับตรงนี้เราก็อธิบายท่านฟังเราแลกเปลี่ยนความรู้กันไม่มีใครเก่งกว่ารู้มากกว่ากัน ข้าพเจ้าศึกษาเรียนรู้ก็ปล่อยเต่าด้วยซื้อเต่าปล่อยสักตัวซื้อเต่าปล่อย คือซื้อไม่อั้น เป็นพันเป็นหมื่นหลายหมื่นก็ซื้อ50,000ก็เช่า50,000ก็ซื้อปล่อยหมดปล่อยที่สวนข้าพเจ้าเนี่ยแหละ นะสวนข้าพเจ้าเป็นบ่อเป็นไรเป็นป่าเป็นไร ติดคลองติดอะไรเขาจะอยู่ในสวนเขาก็คานขึ้นมาลงคลองอะไรก็ดีแล้วข้าพเจ้าปล่อยทำบุญตรงนี้ เสด็จพ่อข้าพเจ้าเสด็จแม่ เสด็จพ่อเต่าเสด็จแม่เต่าเสด็จพี่เสด็จน้องลูกหลานข้าพเจ้า ปล่อยเต่าข้าพเจ้าปล่อยมาก็หลายหมื่นแล้วนี่ รวมกับเพื่อนก็หลายหมื่นบาทประมาณ 4-5 หมื่นบาทขนาดจนๆ นะ ปล่อยมาหลายหมื่นข้าพเจ้าปล่อยเห็นไหมที่ท่านเห็นกันเนี่ย ซื้อเต่าปล่อยเต่าแน่นอนเราอย่าไปสั่งการซื้อเต่าปล่อยซื้อปลาซื้ออะไรเนี่ย นะซื้อปลาซื้อปลาไหลซื้อกบซื้ออะไรอย่าไปสั่งเด็ดขาดเรื่องนี้ไม่ได้บุญเป็นบาปต่างหากครับผมนะ ข้าพเจ้าอย่าไปเดินตามตลาดเองเจอก็ซื้อไม่เจอก็ไม่ซื้อตรงนี้ครับผมนะอย่าไปสั่งเด็ดขาดห้ามไปสั่งจองเขา หรือไปบอกเขาว่าข้าพเจ้าขอสั่งเต่าเงี้ยเขาจับมาเลยครับตรงนี้นะเขาไปจับมาอะไรมาก็บาปกรรมเราอีกก็มันไม่ดีไม่ถูกครับผมนะการทำบุญเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ ห้ามไปสั่งเด็ดขาดตรงนี้ห้ามไปสั่งซื้อเต่า คุณไปจับเต่าสั่งเต่าสักตัว2ตัว5ตัว10ตัว20ตัวคุณสั่งไว้ปงปลาเหมือนกันปลาช่อนปลาดุกปลาไหลอะไรเนี่ย คือการทำบุญปล่อยเต่านี่คือเต่าเป็นสัตว์ชั้นสูงนะได้บุญที่สุดปลาถามได้บุญไหมก็เป็นอาหารของเราอะ ปลาดุกปลาอะไรเนี่ยแล้วแต่ท่านก็ปล่อยได้ตรงนี้ก็ไม่เถียง แต่ปล่อยเต่าได้บุญที่สุดบุญเยอะที่สุด เป็นบุญกับผมเนี่ยเป็นพญาเต่าคุ้มครองเราตรงนี้ นะพญาเต่าเรือนมีครับผมนะพญาเต่าท่าน นะ ข้าพเจ้าปล่อยเต่า เป็นพันเป็นหมื่นกี่หมื่นก็ปล่อยมีเงินขนาดนี้ปล่อยแน่นอน 50,000ก็ปล่อยแสนก็ปล่อย คือมีร้อยตัวร้อยท่านเนี่ยเหมาหมดตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเท่าไหร่ก็ได้แต่ตัวใหญ่เบิ้งก็เหมาหมดทั้งหมด คือมุดเขามีขายประมาณ 40-50 ตัวข้าพเจ้าก็เหมาหมดทั้งสิ้น เหมาแล้วมาปล่อยที่สวนข้าพเจ้านะเราเอากระมังไปอะไรไปเตรียมพร้อมไม่เรียบร้อย ไว้ติดรถเลย กระมังเนี่ยติดรถไว้เลยใส่น้ำไม่หน่อยหรือไม่ต้องใส่ก็ได้เอาที่นู่นก็ได้ นะ ข้าพเจ้าก็ช่วยเต็มที่ นะเรามี ตรงนี้เราทำตรงนี้โอเคนะครับตรงนี้ เราได้มาอย่างงานทอดกฐินเนี่ย เดือนประมาณอะไรตุลาเนี่ยทอดกฐินเนี่ยทอดกฐินงานทอดกฐินเนี่ย อาสาหะ งานทอดกฐินเนี่ยภายใน1 เดือนใช่ไหมข้าพเจ้าไปก็ประมาณไปร่วมอนุโมทนาบุญเนี่ย ทำบุญอย่างเงี้ยดีไม่ได้ทำเลยสักบาทแต่โมทนาบุญเฉยๆก็ได้บุญประมาณ 3-40% จาก 100% ท่านเนี่ยได้ 3-40% ข้าพเจ้าได้ 3-40% นะเรามีเงินแล้วตอนนี้ก็พอจุใจก็ทำวัดละ 1,000 2,000 เงี้ย หรือ500ก็แล้วแต่ นะ10 วัดกูไปทอดปี 7 วัด8 วัด9 วัด10 วัดอ่ะ คุณได้เท่าไหร่วัดละ 1,000ก็10 วัดก็ 10,000 ถ้าวัดละ 2,000 10 วัดก็ 20,000ถ้าวัดละ500 10 วัดก็ 5,000ก็ไม่ใช่น้อยต่อปีภายใน1 เดือน เอาทำไมคุณรู้ได้ไงไปทอดวัดนั้นคุณก็ขับรถก่อนทอดกฐินดิ คุณสักอาทิตย์2 อาทิตย์เขาขึ้นป้ายหมดคุณก็ขับรถไปดูแล้วจดไว้อะไรไว้นะ มีสมุดสักเล่มถือสมุดสักเล่มก็จดไว้วัดนั้น อย่างวัดดอนยายหอมทอดกี่โมงอ่ะวันอะไรส่วนใหญ่ทอดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม เวลา10 โมงคุณก็ไปก่อนเข้าใจไหมทอดบ่ายโมงคุณก็ไปก่อนเที่ยงก็ได้ตรงนี้ครับผมนะบางทีก็ทอดก่อนเวลาก็มีครับผมนะที่บทประสบการณ์ข้าพเจ้าตรงนี้ โอเคนะครับตรงนี้แล้วไปจดวัดห้วยจระเข้วัดพระปฐมเจดีย์ คือเราวัดลาดแล้วกันนะผมนะวัดท่ากระบือวัดท่าไม้วัดหนองนกไข่วัด นะเชิงเลน วัดบางช่างเหนือวัด ห้วยจระเข้ คือเยอะแยะผมวัด นะครับตรงนี้ ท่านก็ต้องไปจดก่อนอะไรก่อนนะผมนะ โอเคนะครับตรงนี้ เราก็ไปจดให้เรียบร้อยแล้วก็ไปทำบุญกับเขาหรือโมทนาบุญถ้าการโมทนาบุญเราร่วมยินดีกับเขา ร่วมแสดงความยินดีกับเขาด้วยความจริงใจด้วยจิตใจบริสุทธิ์ผ่องแผ้วเบิกบานแจ่มใสนะ เราไม่ต้องอิจฉาริษยากันเนี่ยเราก็ได้บุญตรงนี้ครับผมนะเราก็ลดความอิจฉาริษยาเห็นใครได้ดีไม่ได้ตรงนี้ครับผมเรายินดีก็เพราะเขาทำบุญเนี่ยเขาเป็นประธานกฐินเนี่ยแสนสองแสนสามแสนเท่าไหร่ก็แต่ทุกท่านก็ร่วมมานาบุญ หรือทำบุญบาท2 บาท5 บาท10 บาท20 บาท100 บาทด้วยสิทธิ์ของท่านนะวันนี้ข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็ถวายข้าพุทธทาสที่บ้านอีกวันหนึ่งครับผมนะขอทุกท่านคิดสิ่งใดขอสำเร็จสมปรารถนาทุกการมีโชคมีลาภร่ำรวยเฮงปังๆครับผมนะ เสี่ยงโชคใบสองใบก็พอนะ ขอทุกท่านโชคดีครับผมนะกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านขอมีความสุขเดินทางต่อไปทุกท่านครับผมสาธุพระศรีปฏิที่พันหนึ่งครับผม